เข้าไปคลิกเลย ท่านอาจารย์บอกมา
มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งนิ่ง
โอ้โห แล้วคุณลิดลูกนี้คุณลิด
คือทีเรสครับสุดยอดครับเยี่ยม ทีเรสครับผมมันเกิดขึ้นแล้วครับ
วันนี้เล่น10,000ก็คือเต็มแม็กของมันเนี่ยแหละเราจะได้อะไรบ้างวะนี่ อุ้ยการันตี 7,000 เลยนะ การันตี 7,000 ไอคอน110บวก8ไอ้นี่มันเหมือนการ์ดรอบนั้นนี่การ์ดรอบที่เราแลก9ตั๋วคิดที่แล้วนี่แต่ว่าอันนี้มัน stat น้อยกว่ามั้งถ้าผมจะไม่ผิด อันนี้ก็ได้ลุ้นอยู่ VTR VOE HOSH LH ได้ลุ้นอยู่95ก็ยังต่ำเราก็ได้110ละ อย่างน้อยก็คือวันนี้เราจะได้อะไรปาร์คจีซองละ2ตัวแน่ๆแน่ๆอันนี้คือแน่ๆละ กิจกรรมมาเล่นยังไงเนี่ยกิจกรรมมัน กดทีละ20ไปเรื่อยๆเหรอ ไม่เอาผมมันชอบขวางโลกอยู่แล้วพี่ ลองดูสิ เอาแล้วทำไงผมถึงจะได้อันเนี้ยก็คือกดไปเรื่อยๆเหรอ อ๋อก็คือเปิดแล้วมันจะได้ถูกไหม แล้วทำไมมันไม่เห็นได้เลยวะ ไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละ ใช่ไหม top 100บวก5อ๋อนี่ไง 400M อ๋อนี่ไงโอเคเข้าใจละเข้าใจละ เฮ้ยผมว่าผมหมดเกิน 400-500 แน่เลยวะ เฮ้ยไอคอนมาแล้ว เฮ้ยแต่อันนี้มันไม่ออกเลยอะข้างล่างอะ เฮ้ยมาแล้วเออมาแล้ว top 70โอเคโอเคถ้าจานตะกี้ใครบอกนะจานไว้ได้300หมดกระดานใช่ไหมผมถือว่าผมยังอยู่ในเส้นทางอยู่ยังอยู่ <laughs> เฮ้ยเอามาหน่อย ผมขอลอง โอ้ผมขอลองเชิงกิจกรรมผมก่อน ไอ้เหี้ยหมดไป300แล้วอะทุกคน เฮ้ยมันยังไม่ออกเลยอะ เอาละ
A few moments later.
โห หมดไปเท่าไหร่อ่ะ540เหรียญ จะบ้ากะละมัง ถ้าเราได้มารอบนี้คือครบเซตคือคุกกลับมาฟื้นเลย เฮ้ย โอ้ ฟื้นเลยนี่กูฟื้นเลย นี่คือใช่ แต่มันจะออกมาอีกรอบเหรอวะ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า MOG มาอยู่ แบบที่เหลือไอ้พวกเนี้ยน่าจะต้องมานั่งเก็บทีละ20เอานะแบบถ้าครบ4เราต้องกด200ไหม หรือไงดีวะ ไม่รู้อะช่างแม่งเหอะ มา10,000เดี๋ยวดูว่าเอาแค่เงิน M จะได้เท่าไหร่นะ10,000เราได้เงิน M มาประมาณ 35,000 เลยนะเว้ยทุกคน เนี่ยเอาแค่เงิน M อะใช่ป่ะตอนแรกเรามี 20,000 เนี่ยเนี่ยเราได้เงิน M มา 35,000 นะเว้ย10,000เดียวเองนะ แต่จะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันต้องดูไอ้นี่เนาะ ต้องรอดูตอนเปิดการ์ดใช่ไหมต้องรอดูตอนวัดก็ตอนเปิดการ์ดแล้วผมว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มอะ ไปเป้ว่ะใช่ป่ะ111เลยเหรอโห 20,000 เลยนะ อุ้ยไอ้การ์ดนี้แม่งดีอยู่นะนี่102โอ้โหอันนี้คือเกลือละ ล่อไป10 กว่าตัวเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า อะไรปาร์คอะไรปาร์ค พอสโคว่ะอีก10,000ว่ะ22 TY มามันจะ nerf 21 TY ไหมมันไม่ nerf หรอกครับคือไอ้21 TY มันก็ยังเก่งอยู่แหละแต่ว่า เพียงแค่ว่าไอ้22 TY ที่มามันอาจจะเก่งกว่าไง21 TY มันก็ยังเก่งอยู่แหละ เฮ้ยบราซิลว่ะ ดานิโร่อีก 2,000M ว่ะ ขอแบบคริสเตียโน่ได้ไหมลั่นๆมาหน่อย แต่อะไรปาร์กว่ะ เฮ้ยเบอร์7ว่ะ ฟิโก้ว่ะตอนนี้112ป่ะ เอา110ไปเลยโอ้โหมั่วซั่วละ <laughs> เดาไปเรื่อยแล้วตอนนี้ กูแต่มันได้ BTB เยอะอยู่นะ ใครอยู่วะเนี่ย โอเวอร์มาโอ้โหโอเวอร์มาปีนี้มัน106เองวะ 2,000M ขอออกสักหน่อยเว้ยผมอยากได้เงิน M ว่ะ ราคาจะลงไหม21 TY อยู่ที่ตัวครับ อยู่ที่ตัวเลย แต่ก็ลงยากอยู่ผมว่ารอยคีนว่ะ มันเปิดไม่ได้แล้วไง ลงยากอยู่ มันลดเหรียญผม <laughs> พี่ไม่โดนว่ะ อุ้ยวีเดาว่ะ เท่าไหร่อ่ะพลังโอ้โหพลัง110คือไอ้พวกเนี้ยถ้าตัวไหนขายไม่ออกนะคือปาร์คกีซองผมได้ขึ้นแน่สวัสดีครับเบนซ์สวัสดีครับ นี่ขอลูนี่หน่อยเว้ย อุ้ย ใครวะ กองเท่เหรอ111โอ้โหอะไรอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณครับคุณเฟื่องฟ้าดาวมา75ดวงขอบคุณมากครับผม เฮ้ยแต่ก็คุ้มอยู่นะพูดถึงอ่ะคือผมไปอาจจะเป็นเพราะว่าผมได้ตัวที่มันขายออกมั้ง อย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งตัดสินรอดูไปก่อน <laughs> รอดูไปก่อน111อีกแล้วอ่ะสงสัยเราจะได้ตี4หลอดแน่เลยว่ะสวัสดีครับยิมสวัสดีพีทด้วยครับ มันมีอะไรดีๆบ้างไหม MOG อ่ะผมอาจจะได้ฟันใดก็ได้นะเว้ยทุกคนได้ปะล่ะ สวัสดีครับเอ้ยว่าไงครับน้องเจมส์ วิใครอ่ะ โยฮันคัพว่ะ เฮ้ยตัวนี้น่าเก็บไว้ใช้อยู่นะ BTB 30,000M เลยอ่ะ112ว่ะ สวัสดีครับพี่ วัดสวัสดีครับผม เฮ้ยเบอร์14ว่ะเขาคือใครวะน่ะ เฮ้ย110ด้วยอ่ะ วันนี้เห็นคนได้คอนตอเรสเยอะเลยวันนี้อ่ะผมต้องทุบสถิติ ผมต้องได้อาร์ไนเว้ย เชื่อผม นิวลี่เบลลี่อะมาติเนลลี่ โอ้โหถุงเท้าสั้นไม่น่ารอด โอ้โห ประเดิมตัวแรก107เลยอ่ะโอ้โหให้มา 3,000M ไอ้ 2,000M อ่ะ โอ้ชีวิต ไอ้ตัวเนี้ยนะดีหรอตีบวก5หรอ ขอไอชาได้ไหม ไอชาได้อะ โห โอ้โห โอ้โหเขาเรียกว่าแพ็กเกจเสริมอันนี้คือแพ็กเกจเสริม โอ้ยซื้อ1แถม1เลยว่ะ อะไร โหใครวะน่ะ โอ้โห กลับมา 2,000 เท่าเดิมชีวิตอ๋อชีวิต กัตตุโซ่107ว่ะ โหแต่ออก107บ่อยมากเลยว่ะทุกคนเนี่ย โรดี้เหรอ โรดี้ต้องน่าจะต้อง E21 นะครับ โอ้โหไม่ใช่ละโอ้โหตัวเดิมอีกแล้วเหรอ โหขาจอเลยตัวนี้ เจ้าเก่าเลยอะ ถ้าเป็นน้ำจิ้มก็รสเด็ดเลยอะ LH ว่ะ เบอร์4เหรอ ใครวะ110โอ้โห 8,000M ถือว่าตามที่ขอเลยเหรอ <laughs> ให้มากกว่านี้ก็ได้ my friend มา นี่คือหุย เข็มปัดเลยอ่ะโอ้โห95ได้110ชีวิต ไปใบแรก อย่าเพิ่ง21 UCL เลย วิ่งมาแล้วครับ เบอร์9ครับผม <laughs> ใครวะน่ะ อุ้ย114เลยว่ะเฟากับ เอาโอเคขายออกปะวะขายออกไหม อุ้ย100,000เลยว่ะทุกคน ขายออกไหม ถามก่อน ไปที่2อุ้ยใครวะ โอ้โห108จากดาวเป็นดินเลยโอ้โหเฮ้ยทำไมมันต่างกันอย่างเงี้ย โอ้โห จากดินเป็นดาวเดี๋ยวว่ารอบเนี้ย มา ถือดุม เอ็งใครนี่ stat เยอะไหมอ่ะ111เรา เหมือนรู้ว่าจะตีปักกีซองนี่มากันใหญ่ไม่พัก ไอ้พวกนี้โอ้โห อะไรอ่ะ ใบแรกแบบชิวๆอ่ะ มาก่อนเลย วิ่งมาครับ โอ้โหตรงไม่ดีเลยวะ เขาคือใคร บุลเลอร์ว่ะ112โอ้ชีวิต CR7 ก็พอได้ครับโอ้โห ระยำตำบอลนะวะ กุลิต อันเชิญโอ้ใครอ่ะ ไซดอฟ เท่าไหร่วะ112หรอ 30,000 นะก็ยังดีก็ยังดีเพราะว่าสูงสุดมา113ไงเราได้112มา3ราคา 30,000 ตะกี้มูลเลอร์มา111ป่ะวะ112 4หลอดครึ่งนะช่วงนี้กำลังมาใช่ไหม4หลอดครึ่ง เคยเต็มแล้วมันแตกอ่ะ กูอ่ะ จะลู่ใส่ซานตาคลอสด้วยว่ะ พี่ไม่ได้4ครึ่งเว้ย พี่ 4.75 อ๋อกีซอง กดออกก่อน เข้าไปคลิกเลยติดชัวร์ ได้ นี่คือ ผมยกให้จุ๊บมันเป็นอาจารย์ละคือท่านอาจารย์บอกผมมาแล้วว่า กดออกก่อน ท่านอาจารย์บอกมาละ เข้าไปคลิกเลย ท่านอาจารย์บอกมา ท่านอาจารย์ <laughs> ท่านอาจารย์จันจุ๊บว่ะนี่คือจานจุ๊บ ผู้อย่างรู้ว่ะ <laughs> ก็ได้มา สักประมาณเงิน M อีกประมาณ 30,000 กว่าประมาณ เงิน M ประมาณเกือบ ประมาณ 37,000 ประมาณสัก 200,000 M น่าจะได้ครับหักภาษีแล้วน่าจะถึง 200,000 อยู่กับ 10,000
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you. I wanna find you.